460 460.
เอามันแน่เนี่ยเอามันแน่ มันไปยังไกลเดี๋ยวมา
เป็นยังไงกุมารทองหน้าฐานเราการตลาดยัง ขออนุญาตครับขออนุญาต ทุกจุดทุกบอลมีความปลอดภัยและพร้อม100%ธงแดงลง ธงสีเขียวโบกสะบัด ไหวทีมงานคุณธินกรศรีนำคำกอดก้อนเมฆบั้งที่หนึ่ง ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกไกลๆได้เยอะๆขอให้ทีมงาน จงโชคดี3 2ไป
ไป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 
โยก สีเรียบร้อยช่วงหาสิบคะแนนครับ
โอ้โลเลย
ทุกอย่าง
โอ้โลเลย โอ้โลเลย
โยกลูกโยกโยกลูกโยกอย่านิ่ง ก้มลูกก้มโยกไว้
โยกมาอยู่ไหมมันโยกไว้ใส่
โยกไว้ลูกโยกไว้คำตอบสุดท้ายครับ เอ็นกายลงนอนกอดหมอนเคียงร่าง คิดเห็นหน้านวลนาง สุดอ้างว้างหัวใจอาวรณ์หางดูดลมจุบจุบ
ลงนะครับลีลาการลงของกอดก้อนเมฆนะครับ เป็นไฟจากพี่น้องบรรทุสัตว์นะครับตามฝากมา ร้อยเอ็ดนะครับมื่อนี้
เมืองที่ยังปลายหางมันขาดออก
ถือว่าเนียบดีครับรุ่งดีครับ การบินสุดยอดนะครับการเดินทางสุดยอด
ครับหางขาดกับเล่าที่เก่านะครับ หางขาดออกหลายเติบอยู่ แมน
ปลายหางขาดนิด
แต่กับเบาได้ครับ เมืองกันไป เมืองเองให้กันคิดแล้ว
ๆกอด
แต่พอได้สมัครใจชิงน้ำกับว่าเป็นหาง140ผ่านไป หางขาดออกหลายเติมนะครับ แต่ก็อยู่กับวนได้อยู่เด้อมึงกันไปรุนกันไป อากาศเป็นตัวแปรนะครับบ่ค่อยมีอากาศทรงบังไฟปันไหนเด้อแต่การว่างหางถือว่าว่างได้นะครับ ลมมันบ่มีซอยปันไหนนะครับ หมุนตีวงกันแคบครับเบาๆ170ผ่านไป ความเบาก็มีเห็นที่ดอก180ผ่านไปครับ เครื่องตัวในสารนวลผืนเดียวนะครับพอมีจุดกระทบเลย ตาเป้ากับตีได้แล้วนะครับ แพ้ชนะกันแบบใด เมือง ให้ความสนใจ200ผ่านไป
ปลายหางขาดนะครับปลายหางขาด
หางขาดไปหลายเติมครับเป็นแสนบนละหาง
แต่ก็ยังสมบูรณ์นะครับ เนียบได้กว้างได้
บังไฟหน่อยลงแล้วเด้อ325นะครับ
ไฟก็ยังหมุนวนได้ดีอยู่นะครับ
บังไฟหน่อยก็ลงแล้ว 325 220 ผ่านไป
สำหรับทีมงานกอดก้อนเมฆ นักสู้จากบ้านภูสะนะครับอำเภอราศีสไลยครับจังหวัดศรีสะเกษ วันนี้ขามฟ้าขามฟังมาทางร้อยเอ็ด
นะเบิ่งกันไป ลุ้นกันไปน้ำกันเบิ่งน้ำกันแย่งน้ำกัน
วันนี้เฮ็ดคะแนนได้หน่อยหลายซำใดครับติดตามนะครับ องศาเหลืออยู่เครื่องทางครับ
240ผ่านไป
240ผ่านไป
34,000เลยครับ260ผ่านไป ลูกที่ลอยเดี๋ยวจะเป็นตังเราอดเอา เบิ่งรูปร่างแบบนี้ถ้าว่ามีหยังเกิดขึ้นบ่มีอุบัติเหตุทางอากาศบ่เสียวิสัยแพ้บ่เป็นแพ้บ่เป็น280ผ่านไป มันขาดถึงมองพอดีหางกระได แต่ยังว่าแพ้บ่ปิดเนาะ ขาดแต่ขาดถึงมองคักหางกระได300ผ่านไป บวก60บ่ งองูถูกทุกข้อ จอจานจ่ายซะ320ผ่านไป <laughs> ทิศทางลงเดียวกันเลยครับทิศทางเดียวกันเลย330ผ่านไป เดือนตัวในฝ่าเพื่อนครับ340ผ่านไป
เจ้ายากอยู่หรอ
รูปร่างแบบนี้ มองไปที่เลข4เลย350ผ่านไป
ได้บ้างวะหันมา
พี่น้องสังเกตกลุ่มควันเก้าเจ้าของร้อยตัวไหมครับหางด้านขวาสูงขึ้นไป360ผ่านไป370กระขามแล้ว มาถึงตรงนี้แต่ที่มีอาการจมๆนิดๆเนื่องจากว่า
ใส่ ได้ยี่บ่เลขที่ฮัม
460
เบอร์ เอา
400ผ่านไป
ทีมงานกอดก้อนเมฆนะครับนี่ จุดอยู่บ้านหนองแรง อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ลองแซมมา3 ปี ลองแซมมา3 ปี
เต็ม ตกเป็นที่เรียบร้อยครับ ทีมงานกอดก้อนเมฆบังแดครับทีมในสายไทย430
430 คะแนนครับสำหรับกอดก้อนเมฆนะครับ